อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่อ๊ะจะมาทำข้าวต้มโจ๊กไก่นะคะ หน้าตาเครื่องเคียงก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็มาเตรียมข้าวสารกันก่อนนะคะ ใส่ข้าวสารลงไปในถ้วยล้างน้ำสักสองครั้งค่ะ ต้องใช้ข้าวสารไปต้มนะคะ ข้าวถึงจะเป็นโจ๊กนิ่มๆได้ แต่ถ้าเราใช้ข้าวที่สุกแล้วมาต้มอ่ะ ข้าวจะไม่แตกตัวเป็นโจ๊กนะคะ นำข้าวสารลงไปต้มเลยค่ะ เติมน้ำลงไปให้ท่วมข้าวสารนะคะ คนข้าวสารไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่ข้าวสารจะได้ไม่ติดหม้อ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ระหว่างนั้นเราก็คนเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าข้าวยังไม่แตกเม็ดก็เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆจนข้าวเริ่มสุกและเติมน้ำเปล่าไปอีกค่ะ สังเกตที่ตัวเม็ดข้าวนะคะ ถ้าเม็ดข้าวเริ่มแตกตัวและพองก็ค่อยๆอ่อนแก๊สลง คนไปเรื่อยๆนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วค่อยปิดแก๊ส ถ้าอยากให้เม็ดข้าวเป็นโจ๊กมากๆก็เติมน้ำเปล่าไปอีก จนเม็ดข้าวแตกเป็นโจ๊กตามที่เราชอบค่ะ ต่อไปก็ไปทำน้ำซุปค่ะ ใส่รากผักชีที่ทุบแล้วลงไปค่ะ เติมผงทำน้ำซุปค่ะ และเกลือค่ะ ตามด้วยไก่นะคะ อาชอบกินตีนไก่กับข้าวต้มโจ๊กเลยต้องใส่ตีนไก่ไปด้วยค่ะ ตามด้วยหัวไชเท้า หัวไชเท้าเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำซุปเราหวานนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลทราย ต้มไปจนไก่สุกค่ะ ถ้ามีฟองก็ตักออกไปด้วยนะคะ น้ำซุปสุกแล้วค่ะ ตักไก่เอาไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ไปทำกระเทียมเจียวให้เป็นสีเหลืองอ่อนสวยๆนะคะ ใส่กระเทียมที่สับแล้วลงไปค่ะ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระเทียมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆ จากนั้นก็เอากระเทียมแยกออกจากน้ำมันเอาไปใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ควรให้น้ำมันเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่ในถ้วยกระเทียมเจียว เพราะว่าถ้าเราไม่แยกน้ำมัน ความร้อนที่อยู่ในน้ำมันอ่ะ จะทำให้กระเทียมเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปรุงข้าวต้มโจ๊กไก่กันค่ะ ใส่ข้าวต้มโจ๊กลงไปค่ะ ตามด้วยเครื่องเคียงต่างๆนะคะ ใส่ตามเราชอบค่ะ ใส่ไก่สับหรือไก่ฉีกลงไปค่ะ ใส่ตั้งช่ายค่ะ ใส่ขิงค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ ผักชีค่ะ สุดท้ายราดน้ำซุปไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่อ๊ะด้วยนะคะ